วันนี้โชคดีนะครับ ดีเจอ เจอพี่ประสิทธิ์นำทางเข้าน้ำตกผาลาด ซึ่งตรงนี้ มันต้องบุกป่าเข้าไปครับ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นดีกว่า
อ๋อทางโน้นเหรอครับ เพื่อนๆดูนะครับ ฝ่ายจะได้แต่ละภาพแต่ละช็อตเนี่ยมันค่อนข้างลำบากมาก เนี่ยรอยน้ำป่านะครับ รอยน้ำป่าทะลักออกมาเส้นนี้ด้วย นะพี่ประสิทธิ์เป็นคนนำทางกันซึ่งอยู่ที่นี่ไอ้ตรงนี้เขาเขาเรียกอะไรครับ
ไอ้ตกน้ำตกผาลาดครับ
น้ำตกผาลาด อยู่หมู่ที่
สิบ
หมู่ที่สิบ
นะ
ตำบลวังด้งนะฮะ
เปิดมือ
อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีครับ เนี่ยพี่ประสิทธิ์เป็นคนนำทางใจดีมากเลยครับผมผมมาผม ไม่กล้าเดินเลยครับเพราะว่า น้ำป่ามันมาแล้วก็ มีร่องรอยนะฮะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ร่องรอยน้ำป่าทะลักมาฝั่งนี้เลย ลื่นมากเลย เนี่ย พี่ประสิทธิ์ต้องเอา เอามีดคอย ถางทางเพื่อจะนำทางให้ผมเข้าไปถ่าย ในตัวน้ำตกนะครับ อ๋อ จากจุดนี้ไปประมาณร้อยเมตรไหมครับ
เย็บเลยเลยน้ำดังอู้เนี่ยเนี่ย
อ๋อครับ
แต่ทุบไปโน้นมันมันกว้างนะครับมันเป็นกว้างเป็น เป็นคิวเลย
อ๋อ โหนี่ลอยน้ำตรงนั้นเลยเนี่ย
ทำแนวทางไปนู้นครับมันมันเตะนะ
อืม
เย็บเย็บเอาตรงที่ว่ามีหินนะ
ครับ
เนี่ยแทงแล้วเนี่ย
โอ้ลอยน้ำไหลนี่ดูดูหญ้านี่
เนี่ยแทงแล้วเนี่ยทางนี้
นี่ลอยลากไปกับน้ำนะที่ที่น้ำไหลเนี่ย ผมตกด้านบนเลยนะนี่ผมก็พยายาม เสี่ยงเข้าไปถ่ายให้ได้สักช็อตสองช็อตแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนๆนะครับ ใน YouTube ถ้าให้มาเองผมเข้าไม่ถูกแน่
มาทางตรงนี่แหละมาทางตรงนี้
ครับ ทีนี้ดีที่ว่ามาเจอพี่ประสิทธิ์ที่ ทำงานอยู่ตรงตรงวัดที่น้ำตกผาลาดเนี่ยฮะ เป็นคนนำทางมา
สุดวัดนั่นแหละ
แกก็ใจดีฮะ ซึ่งวันนี้อาจจะมันมีทั้งหมดกี่ชั้นครับ
เก้า
เก้าชั้นเลยเหรอ แต่ว่าเราคงไม่ไม่ลุยยันเก้าชั้นนะฮะเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงกับน้ำป่า ตอนนี้ขอเอาชั้นแรกก็พอแล้ว
จะได้ชั้นชั้นชั้นสวย
ครับครับ เนี่ย จะเห็นว่าความยากลำบากในการพอจะได้แต่ละคลิปนี่ ลำบากมาก ตามพี่ประสิทธิ์ไปนะครับ ครับยังเดินตามพี่ประสิทธิ์นำทางต่อไปนะครับ ยังไม่ถึงชั้นแรกเลย น้ำตกผาลาดเนี่ยมีทั้งหมดเก้าชั้นนะครับ แต่วันนี้ผมคงถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมมันแค่ชั้นเดียวนะครับ
แต่นี่แหละ
ครับ
ดูเลย
ได้ยินเสียงน้ำตกข้างหน้านะฮะ
ไปกันนี่ดูเลย
ครับโอ้โหสูงนะเนี่ย
ฮะ
สูงเลยนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวดูยืนนะ
ครับ นี่ฮะถึงน้ำตก ผาลาดชั้นแรกแล้ว มีทั้งหมดเก้าชั้นแต่ เราถ่ายให้ได้ชมกันชั้นแรกนะฮะ เพราะไม่สามารถไปต่อได้ เมื่อคืนนี้ลอยเนี่ยน้ำป่าทั้งนั้นเลย เพราะเดี๋ยวเรา ถ่ายเก็บช็อตแล้วเราก็ต้องรีบกลับครับ โอ้โห นี่ครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ จริงแล้วน้ำตกผาลาดนี่ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับไม่ไม่ไม่ได้เล็กเลย ก็ถ่ายให้ชมชั้นแรกนะ น้ำนี่แดงมากเลยเมื่อคืนน้ำป่ามาด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเนี่ยนี่แหละไป
ครับ
มานี่แหละ
ลิงเหรออ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันกินเรื่อยเนี่ย
อ๋อครับ
ไอ้มา
พี่ดื่มเหล้า พี่ดื่มเหล้า เนี่ยพี่ดื่มเหล้าหมอรอบหมอรอบน้าผมจะกินเหล้าผีมาฝาก พี่ชอบดื่มอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปฝาก รอบหน้าขับขับ ขับรถยนต์มา พี่ก็ทำอะไรนวดมันภาษา
พักกันแน่
อ๋อมาพักกัน
พักเลยมาแล้ว
อ๋อ
ไอ้การทำเป็น แล้วเป็นลูกเราอะ
อ๋อ
มาเป็นลูกเราก็ไปดูด้วย
ที่น้ำมันจะไหลเลย
น้ำเลยน้ำไปมาจาก
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า น้ำซับน้ำซับอะไรไว้
ไหลไหลลงไป ไหลลงไป เลยไหลลงมาหน้าอย่างเงี้ย ลงคืนเนี่ย นี่
ที่
น้ำ
ไม่รู้ว่าถ้าเป็นมาก็จะตายมาน่าจะตาย
คือมันต้องเป็นประมาณนี้แหละ
ใส่แจ๋วเลย
เนี่ย
ที่นู่นเลย
ไม่เท่เลย น้ำมา ร้อยนะไปเนี่ย
สวย
เลย เนี่ย ประมาณนี้นะ
ต้อง
แน่แน่เอาเอา
ถ้าต้องแบบ adventure จริงแล้วแบบประมาณว่าใส่เข้าไปแต่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
แล้วก็ ไปเลย ใช่ไอ้พวก
ให้ชมบรรยากาศนะครับลำธาร โอ้ ปีนเก้าชั้นคงไม่ไหวนะครับ เพราะว่าแค่ชั้นแรกนี่ก็ใหญ่มากนะฮะ ค่อนข้างสูงด้วยถ้า นะเพื่อนๆได้ไม่เห็นกับตาหรือมาลองปีนเองจะรู้ว่าเออมันสูงนะครับ ตอนนี้ก็น้ำค่อนข้างเยอะแล้วแดงเมื่อคืนนี้น้ำป่ามาล้นทะลักมาขึ้นมายันบนนี้เลยฮะเนี่ยรอยน้ำป่านั้นเลยนะครับ นี่ครับ